ผมพินกรคล้ายคลึงนะครับ วันนี้ผมจะรีวิวซอยสี่แปดนะครับ นี่น้องผมเองครับ น้องปันปัน
น้องไม่แท้ครับ
ใช่ น้องไม่แท้น้องแถวบ้านเราจะพาเดินชมนะครับ นี่คือซอยข้างๆมีร้านอ่ะตรงนี้นะครับ ดูเองนะครับพอเราก็จะอบอุ่นหน่อยนะครับ
ครับแดดเปรี้ยงเลยครับ
เดินตามมาเลยครับ นี่คือรถคันเก่าๆอันหนึ่งผีหลอกเลยครับ
รถ รถของใครไม่รู้นะครับ
นี่ก็รถแต่ก่อนเก่ามากเลยครับ
อาแตง
แต่ก็เปลี่ยนใหม่แล้ว อันนี้รถพ่อผมเองครับ
รถไม่รถไม่ไม่ใช่รถของมันนะครับรถปะอูครับ รถป้าไม่แท้ของมันครับ
เดี๋ยวจะเดินเดินไปตรงซอยนะครับ
ครับ
ไปได้ไหมครับ
สำรวจไปเรื่อยๆเราจะไปชุมชนอยู่รวยนะอันนี้ชุมชนอยู่รวยนะครับ
กำลังเดินไปนะครับ
แล้วแค่ ที่จริงสี่สิบแปดวิวนะครับเห็นไหม
อ่ะคุณท่านอาจจะไม่เห็นนะครับ
ครับถ้าใครจะมาพักที่นี่ก็มาพักได้นะครับ
มีแต่ชาวต่างชาติมาครับ
ครับ
คนจีนคนฝรั่งเกาหลี
ครับ
มาหมด
สี่โมงสิบเก้าแล้วนะ
อืม เดินลงไปเดินแล้วนะ
ไม่รู้เพราะว่ามีนาฬิกา ห้าโมงสอง
เอามาค่ะ
มันจะไปไหนกันแน่วะนี่
เฮ้ยนาฬิกาปันตรงไหนไม่ใช่
ฮะ
อันนี้คือภายในซอยนะครับ อาจจะมีประวัติหน่อย
เสริมสวยนะครับร้านเสริมสวย ถังขยะนะครับ ครับ ถังขยะ ครับ แท็กซี่มิเตอร์นะครับ
อันนี้คือตึกอีกแบบนึงนะครับขนาดใหญ่
ครับ
จบเลยจบจบได้แล้วจบแล้ว
หรูหราครับ หรูหราเราจะมาเดินมาดูในซอยสักนิดนึงนะครับ
เดี๋ยวเขาก็ทวงเราว่าไปแบบนั้น อ่าขอจบการเดินทางเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ จบยัง